สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese วันนี้ตั้งใจที่จะพูดแปลกไปกว่าทุกครั้งนี
โอ้โห
่นะคะโอเค
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าหัวข้อในวันนี้ของเรานะคะเราจะมาสอนคำว่าแปลกในภาษาญี่ปุ่น
ใช่ครับแปลได้หลายอย่างด้วยเนาะ
ค่ะ ว่าแล้วมาดูคำแรกกันเลยดีกว่าคำแรกเป็นคำที่ได้ยินบ่อย
ครับผม บ่อยใช่ไหมครับ
ที่สุดอาจจะเวลาเรียนมาเรียนคำนี้ก่อนเลย
อ่าคำว่าเฮน
เฮน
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 อืม
นะคะถ้า เขียนเป็นตัวโรมาจิเนี่ยก็จะเป็น
อืม
hen เลยใช่ไหม
ครับผมเฮนนะครับ
hen
เฮน
hen คำนี้ง่าย
ใช่ครับสมมติว่าคนแปลกเฮนนะฮิโต
เพราะ นะคะ hen นะฮิโต
เฮนนะฮิโต
hen นะฮิโต
ถ้าจะรสชาติแปลกก็จะบอกว่าเฮนนะอาจิ
เฮนนะจิ
เฮนนะอาจิ
พูดง่ายๆเลยว่าเฮนเป็นคำคุณศัพท์
อืม ครับผม
นะคะจะทีบนะนี่เองก็ง่ายๆเลยเฮนบวกนะ
อืม อืม
บวกคำนามอะไรก็ได้
ครับ
อย่างที่เคนจิบอกไปนะเฮนนะฮิโตเฮนนะจิ
เออเฮนนะอาจิ
เฮนนะบวกจุดๆค่ะ
อ่าครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ว่าคนญี่ปุ่นนะได้เวลาได้ยินคำว่าเฮนเนี่ยมักจะนึกถึงมันแนวลบมากกว่า
ใช่ใช่นะเฮนนะฮิโตก็จะนึกถึงคนที่แบบโอ้อาจจะทำตัวประหลาด
แปลกเออ
ทำตัวแบบว่าแปลกกว่าชาวบ้านในความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผม
นะคะโอเคมาดูคำที่สองดีกว่า
หายความหมายเหมือนกันนะครับอ่า変わったหรือ変わっているจุดๆอืม
คาวาตะนะคะทำเป็นรูปอดีตก็จะเป็นคาวาตะอันนี้อย่างที่เคนจิบอกมีความหมายเหมือนกับคำที่แล้วเลยแต่ว่ามันเป็นคำกริยา
ใช่ครับ อืม
วิธีใช้ก็คือคาวาตะหรือคาวาเตรุบวกคำนามจบ
ครับ
เช่น
ใน変わっている人
คนแปลก
แล้วก็変わった人อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าอดีตก็พูดแบบนี้ได้นะ
ๆ
อืม
นะคะก็ในกรณีนี้ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่変わった人หรือไม่ก็変わった味変わっている味
มาดูคำต่อไป
คำต่อไปนะครับคำว่าโอกาชิ
โอกาชิ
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 อ่า
อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะใช้บ่อยทั้ง3 คำเลย
ใช่ครับเนาะโอกาชิ人แล้วก็โอกาชิ味แต่รู้สึกว่าเนี่ยแนวมัน
นะ
negative มากกว่าเฮนเลยอะถ้าสมมติว่าถ้าจะพูดถึงเฮนนะ味เนี่ยรู้สึกว่ามันรสชาติมันเหมือนกับเสีย เน่าอะไรนี้
ค่ะโอกาชิเนี่ยใช้ได้อีกอย่างนึงเวลาที่เราสงสัยอะสมมติว่าเราดูบัญชีในเงินใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วจริงๆเรามั่นใจว่ามันมี
แถวนี้อะไรเนี่ยเท่านี้อะไรนี้เนาะอ่าฮะ
อยู่ มีเท่านี้สมมติเรามั่นใจว่าเฮ้ยเรามีเงินอยู่ในบัญชีสัก100,000
ครับผม
แต่พอมาดูมันเหลือ 50,000 เป็นไปได้ยังไง
โอ้โหข้าวมือไข่ไปไหนดีนี่ใช่ไหม
ใช่เราก็จะพูดแบบโอกาชินะ
อ่าอะไรนี่แปลกจังเลยเนาะ
ใช่ก็ใช้บ่อยนะเวลาเขาบอกโอคาชินะ
ใช่ครับ อืม
บางทีคนโกหกก็มีนะสมมติว่าเซนเซบอกว่าทำไมไม่ทำกันบ้านมา
อือฮึ อ่าฮะ
เราโอ๊ยโอคาชินะจำได้ว่าทำมาไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแกล้งพูด
โอ้โห
おかしいななんかや
やったはずなんだけどな
そうだねなんでだろうอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณนี้
あ夢の中かอะไรนี้เนาะ
ในฝันหรือเปล่านะฝันว่าทำนะคะ
ครับ อ่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อ่ะมาดูคำต่อไป
はいคำต่อไปนะครับอาจจะรู้สึกว่าแนวบวกมากกว่าคำว่า珍しい
ค่ะ เมซุราชิ
珍しい
เมซุราชิ
はいอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับ
นะคะ อันนี้คือเหมือนแปลกนึกถึงว่าโหแปลกแบบแตกต่างจากคนอื่นนะ
ใช่ด้วยแบบนี้珍しい鳥อ่า
นกที่แปลกหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกอาจจะเห็นทั่วไปอาจจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมแต่นกเนี่ยอยู่ดีเป็นสีทองมา
ใช่ อะไรนี้ อะไรนี้โอ้珍しい
เมซุราชินะคะนกนี้แบบแปลกประหลาดจากอื่นก็คือความหมายดีใช่ไหมเพราะว่านกปกติสีไม่ค่อยสวย
อะไรนี้ กับ
อันนี้สีสวย
อืม
หรืออีกในกรณีหนึ่งอย่างเช่นว่าปกติแล้วเนี่ยสมมตินะเคนจิมาสายทุกวันเลย
อืม กับ
วันนี้มาเช้า <laughs> ประชดไปชด
เอ๊ะ
สม
เอ๊ะ
มติตัวอย่างอะไรอย่างนี้ก็จะบอกว่าเมซุราชิเน่อะไรอย่างนี้
เออโอ้ 早いねどうしたのอะไรนี้เนาะ
อะไรอย่างนี้วันนี้โอ้วันนี้ตื่นเช้าเลยเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็ใช้ในกรณีนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
มาถึงคำสุดท้ายดีกว่า
はいคำว่าなかなかない
なかなかない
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 อืม
นะคะเพราะว่าโอ้ถ้าแปลตรงตัวก็คือไม่ค่อยมีนะ
ครับผมไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอ
ก็ เลยหมายความว่าแปลก
อืมสมมติว่าปกติแล้วไม้เซนเซทำอาหารไหม
ไม่ค่อยทำ
โอเคไม้เซนเซが料理するなんてなかなかない
นะคะไม่คือปกติไม่ค่อยทำอาหารครั้งนี้ทำอาหารนี่โหแปลกนะก็คล้ายๆเมซุราชินิดหน่อยนะ
ครับผม อ่า
นะคะ
ครับผมเกรงกลับนะครับ
นะคะบายไคชิ ยาราเนตาระ
<laughs> やり返す<laughs> ครับ
นะคะประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้นะคะทุกวันศุกร์นะ
ครับผม
ตอนทุ่มครึ่ง
ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนออนไลน์คอร์สของเรานะตอนนี้
อืม
I Love Japan School
ใช่ครับจับสคู
นะแค่ราคา 499 บาทต่อเดือนก็สามารถเรียนได้ไม่อั้นทุกคอร์ส
ใช่ครับ ใช่ครับ
สนใจเข้ามาสมัครทางลิงก์ด้าน
ที่นี่นะที่นี่
ล่างได้เลยนะคะ
ครับเจอกันใหม่สำหรับใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์สนุกสนุกกับเราเจอกันที่
ค่ะ I love Japan School.
เย
เย้
้